สวัสดีครับผมตีใหญ่ใน พี วัน นะครับ วันนี้นะผมอยู่กับจอ Android ยี่ห้อ MICHIGA นะครับ ตัวนี้เป็น RAM สอง ROM สามสิบสอง นะครับ ก็จะมีหน้าตาเมนูที่เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีการตั้งค่าโลโก้นะครับ ก็ เราก็เข้าไปตรงเมนูตรงตั้งค่ารถนะครับ แล้วเราก็มากดตรงตั้งค่าโรงงานตรงนี้นะครับผม แล้วก็เราก็มาเลื่อนมาข้างล่างตรงนี้นะครับ ตั้งค่าจากโรงงานนะครับ แล้วก็กด ตั้งค่าจากโรงงานนะครับ ซึ่งมันใช้เราใส่รหัสนะครับ รหัสของมันก็จะเป็น หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด นะครับ แล้วก็ confirm นะครับ เราก็จะมาเห็นแถบเมนูด้านข้างตรงนี้นะครับ ก็จะมีคำว่า ตัวโลโก้ setting ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ไปกดที่ boot logo นะครับ มันก็จะ boot logo ขึ้นมานะครับผม เราก็จะไป เลือกนะครับว่าเราจะเอาโลโก้ไหนนะครับอย่างสมมุติผมเอาเป็นโลโก้ Isuzu นะครับ ผมก็จะเลือก อ่าแล้วผมก็จะกด Set Boot Logo ตรงนี้นะครับ มันก็จะทำการเลือก โลโก้ Isuzu ให้นะครับ แล้วก็อันนี้คือเรียบร้อยแล้วกดย้อนกลับตรงนี้นะครับ แล้วก็ย้อนกลับอีกทีมันจะถามเราว่าเรา confirm ไหมอย่างเงี้ยแล้วก็ ตกลงนะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็จะเปลี่ยนโลโก้ของอให้เป็น Isuzu เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ปิดเครื่องแล้วก็เปิดเครื่องใหม่นะครับ ว่ามันจะขึ้นมาเป็นโลโก้ Isuzu นะครับ ก็เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ มันก็จะขึ้นเป็นตัวโลโก้ Isuzu ที่เราตั้งค่าไว้นะครับผม ก็ ลูกค้าที่สนใจนะครับ ก็สามารถไป ลองทำดูได้นะครับผม หรือว่าจะโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ พี วัน เชียงใหม่นะครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง หก ศูนย์ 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 สาม นะครับ แอดไลน์มาคุยกันก่อนก็ได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง หก ศูนย์ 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 สาม นะครับผม หรือว่าจะ เยี่ยมชมดูสินค้าได้นะครับ ที่เว็บไซต์ คาโปมาร์เก็ต ดอท คอม นะครับผม สำหรับวันนี้ผม ตีใหญ่ก็ขอจบการแนะนำวิธีการตั้งค่าโลโก้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ